มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เอาละค่ะวันนี้นะคะจะมีการสอนเต้นนะคะให้นักเรียนนะคะยืดเส้นยืดสายกันก่อนเลยค่ะ ดีมากค่ะ
ยืดเลยอุ๊ยเมื่อกี้ดังกรอบเลยนะเธอ
กระดูกกระดูกมันเคลื่อน
กระดูกหรือไขมัน
แต่มันอยู่นี้เธอ
เมื่อกี้ก้มที่เมื่อกี้ก้มอ่ะ
อืมทำไมจ๊ะ
หัวเข่าไม่ตึงเลย ก้มนี่ก้มงี้เอาหัวเข่าตึงหัวเข่าตึงตูดนี่ด้านนี้
อีกค่ะเอาอีกค่ะ
เออหัวเข่าตึง
หน้าหน้าทิ่ม
เธอทำได้ไหมล่ะ
ทำได้
เอาล่ะก้มสิ
ฉันทำได้อยู่แล้วไม่ต้องก้มให้ดูหรอก
ไหนลองสิ
ก้มสิ
เธอเนี่ย
อือหือ
เนี่ยเอาเธอดูสิ
อะไรอ่ะ
ก็เธอก็เชิญดูสิ
เอาก็ดูอยู่นี่ไงก้มสิ
ก็เนี่ยเห็นไหมฉันทำได้
อืมเข่าตึงไหมเล่า
ตึง
เวลาวอร์มอย่าแกล้งกันสิคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อม step แรกเป็นแอโรบิกค่ะ
ตอนนี้ต้องสอนให้เต็มที่เลยนะ
ใช่ค่ะ
แอโรบิกก่อนนะ
มีหลายจังหวะมากเลยค่ะวันนี้
ได้เลย
แอโรบิกค่ะดนตรีมาค่ะ
เธอบอกว่าไม่ตลก ว่าเราเล่นมุกตลาด
ดีค่ะ
ตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจ เธอบอกว่าคำมันห่วย ได้ยินแล้วมันจะป่วย เอาไงกันดีละครับ เธอไม่ประทับหัวใจ ไม่รู้จะทำไงต่อ ไอเรามันรู้ไม่หล่อยังโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็นมิสฮอทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่าน เข้าใจว่าเธอรำคาญ สภาพหน้าตาอย่างฉันเธอ
โอ๊ย เดี๋ยวก็ตบนี่เมื่อกี้ฉันบอกให้เธอเนี่ยมาสอนผัวฉันเต้นไม่ใช่มาเต้นอาราบิกแบบนี้
อ่ะ
โอ้ยมันแบบมันเชยสิ้น D E F G F G
มุกอะไรของเธอเนี่ย ห้าบาทสิบบาทแล้วก็ทอดกระแทมซะด้วย
ก็ใช่ไง
เอ๊ะแล้วเธอเอาไงเธอเต้นได้เหรอ
เฮ้ยนี่
แหม จะเอาท่าดีอะไรนักหนาเนี่ยจ้างวันละร้อยห้าสิบบาท ถูกกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกนะยะ
อย่าอย่าอย่ามาเถียงแกแกแกพอใจที่ฉันจ้างแกรู้หรือเปล่าว่าฉันเต้นดีกว่าแกซะอีก
เหรอ
เออ
แต่เต้นได้ลองโชว์เส
ดูแล้วก็จะประจักษ์
เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้ว
เก่งเก่งด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหม
เราเราเราไปหย่ากันทันไหม
พี่ เนี่ยพี่ก็ชอบปกติพี่ก็ชอบ
ชอบบ้าบออะไรเต้นโอ้โหท่าอะไรของเธอเนี่ย
หายใจไม่ทัน
เออ
รับไม่ได้
เลย
เต้นอย่างกับลิงแสม
ปากดี
แล้วเต้นไม่สวยหรอก
สอนผัวฉันดีๆ
เออไปนั่งพักไปเร็วๆเข้า
ไปไหน
ไปพักสิ
แล้วมันเต้นไม่ดีเลยนะ
หอบหอบหอบ
พี่วินลูกเธอเต้นดีกว่าเธอเยอะเลย
น้องวินเก่งมาก
เออ
อืมนั่นแหละลูกศิษย์ฉัน
เหรอ
เออ
เก่งตายแหละ
เป็นไงล่ะเห็นไหมฉันเต้นดีกว่าแกเยอะเลย
แต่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 อะไร
ฉันเต้นดีกว่าแกเยอะเลย
เอ้ยนี่ท่าทางจะเหนื่อยนะสิท่า
ก็เหนื่อยสิ
นี่ถ้าแกเต้นไปแบบนี้นะฉันไม่สอนก็ได้อย่ะ
ดีจะไปไหนก็ไปใส่หัวไปเลย
เอ๊ะเดี๋ยวใส่หัวแล้วเงินค่าจ้างฉันละยะ
เต้นไม่ดีแล้วยังจะมาขอแบบว่าทวงเงินอีก
มาเซ่ มาเซ่ ไอ้บ้าปวก
พี่เขามันด่าหนูอ่ะ
อ้าวไม่ให้เขาไปแล้วเข้มเข้มเข้มจริงๆเหงื่อเค็มไปหมดแล้ว
เมียคุณอะเค็ม
เต้นไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้หยุดได้หย่อนยืนทะเลาะกันอยู่เนี่ย
ตายแล้วเห็นไหมเห็นไหมผัวฉันเบื่อแล้วเนี่ยเห็นไหม
นั่นไง
มันสอนยังไงผัวฉันเบื่อเนี่ย
ก็จ่ายค่าจ้างมาสิ
นี่ค่าจ้างไม่ต้องเอาหรอกเดี๋ยวฉันเลี้ยงแก
เลี้ยงอะไรยะ
นี่กินไวๆเลย
กูตายแล้ว
เดี๋ยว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 เขาจ้างไม่จ่ายจะให้เป็นไวๆ
ก็ใช่ไง
จะบ้าเหรอใครเขาจะเอา
หนูเอาค่ะ
อ้าวทำไมถึงยอม
โอ้ยไวๆจะดีนะคะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมหรอกค่ะ
กินได้นะ
กินได้ค่ะ
ลุงจัดไวๆมาให้น้องเขาหน่อย
ได้แล้วครับ
นี่มาเดี๋ยว
เนี่ย
หอมจังเลยค่ะ
กินด้วย
เป็นไงหอมไหม นี่แล้วยังต้องการรสอะไรอีกมี
ครับ
เฮ้ยตายแล้วนี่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 อุ้ยเลิศเลยค่ะ
นะ
อืม
อืมอ่ะ
นี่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 
ทานได้เลย
ขอบคุณค่ะ
จ้า
หอมจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อ่า
อืม
ชิมเลย
เป็นไง
อืม
ดีไหม
หนูชอบมากเลยค่ะอันนี้ค่ะ
อืม
ไวไวรสหมูสับใช่ไหมคะ
ใช่สิ
อืมตายแล้วไวไวรสหมูสับนะคะน้ำซุปกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวมากๆเลยค่ะ
อ่า
นี่นี่นี่ลองนี้บ้างลองนี้บ้าง
อืม
ลองนี้บ้าง
อืมอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ
อ่า
อื มหอมจริงๆเลยค่ะ
อ่าลูกอ่ะ นี่
อืมอันนี้เลยค่ะเฮ้ย
กินก่อนนะ
หนูว่ากลิ่นหอมแบบนี้น่าจะเป็นไวไวรสหมูสับต้มยำใช่ไหมคะ
อะไร
อ้าว
อืมไว
เปรี้ยวไหมล่ะ
ไวไวรสหมูสับต้มยำเปรี้ยวปี๊ดหอมกลิ่นมะนาวมาก
นั่นไง
คุณเด๋อขา
นะ
ถ้ามีอีกหนูขออีกนะคะเพราะว่าไวๆทั้งสองรสเนี่ยอร่อยเข้มข้นจนต้องบันบันบันค่ะ
อืม
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เอ้ยชิ้นนี้ใช้ย่างวางสวยๆพับชิ้นนี้ใช้ต้มโอ้โหใหญ่จังเลยเอานี้แต่ต้มได้เพราะหม้อเราไฟแรงแน่ ครับพี่
อุ้ย น้องทำอะไรเนี่ยครับกลิ่นมันหอมฟุ้งไปถึงหน้าปากซอยเลยครับ
ผมกำลังทำซุกี้ด้วยหม้อซุกี้สมายครับพี่
เฮ้ยดีเลยครับผมกำลังอยากซื้อไปให้เมียทำให้กินอยู่เลยครับ
โอ้ยเหมาะมากพี่แม่บ้านรุ่นใหม่ทันสมัยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สมายครับผม
เฮ้ยหม้อเนี้ยมันดีกว่าหม้อเมียผมไหมเอ้ยหม้อเนี้ยมันดียังไงล่ะครับ
ดีแน่นอนครับเพราะหม้อเนี่ยครับผลิตจากสแตนเลสครับกระจายความร้อนได้รวดเร็ว ถาดย่างทำจากเทฟลอนทำความสะอาดง่ายและมีระบบทำความร้อนสองระบบครับคือย่างและต้มครับพี่
โอ้ยถ้าดีครบเครื่องอย่างเงี้ยจัดมาเลยครับหนึ่งหม้อื
อ มขอบคุณมากครับสมายเติมความสุขทุกครอบครัวครับพี่
โอ้โหจริงๆเลยช่ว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 ย ได้ได้ เฮ้ยลองได้ใช่ไหมเนี่ย
เอาคิง
ฮะ
เอาอยู่นี่เองเหรอ
ครับ
มีเรื่องให้ช่วยหน่อยว่างไหม
ไม่ว่างพี่กำลังย่างหมู
กะจะให้สักห้าพัน
โอ้โหว่างพอดีเลยว่างทั้งวันด้วยพี่
โอ้ว่างเลยนะ
ครับ
มีเรื่องปรึกษาหน่อยดิ
มีเรื่องอะไรอะพี่
คือเพื่อนฉันนี่นะ
อืม
มันมาถามปริศนาไว้ฉันนี่เครียดมากเลยนะเว้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนสามวันสามคืนคิดยังไงก็คิดไม่ออกอะเนี่ย
เฮ้ยจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
ผิดเพียงแปดครั้งถึงเก้าซะที่ไหนเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เพลง
แล้วมันเรื่องอะไรอะพี่
มันจริงจังมากเลยนะเว้ยเครียดเลยเนี่ย
อ่ะเครียดก็ลองเล่าให้ฉันฟังดิ
กับเพื่อนฉันเนี่ยมันถามปริศนาไว้
อืม
มันมีเต่าตัวหนึ่งติดเกาะอยู่แต่เต่าตัวเนี้ยดันว่ายน้ำไม่เป็น
อ่า อ่า
ใช่ไหมแต่บนเกาะเนี่ยมีต้นมะพร้าว
อืม
มีขวาน
อืม
มีเชือก
อืม
จะทำยังไงเนี่ยให้เต่าตัวเนี้ยว่ายน้ำข้ามไปฝั่งอีกได้อะ
โอ้โห ง่ายนิดเดียวเลย
ง่ายยังไง
ไอ้เต่าตัวนั้นน่ะมันก็คิดอยู่ว่ามันจะทำยังไง
รู้ได้ไงอะ
เอ้า ก็รู้สิถ้ามันรู้ว่ามันข้ามมาได้แหละแล้วคนเขาจะเอาคำถามมาถามแกทำไม
เฮ้ยเอ็งคิดได้ยังไงวะเนี่ยสุดยอดว่ะเฮ้ย
โอ้โหเรื่องง่ายๆเอางี้ฉันมีคำถามถามแกด้วย
เอาไง มา
เหมือนกันเลยมีเกาะอยู่สองเกาะเนี่ยทำมือขึ้นมามีเกาะอยู่สองเกาะนะ
อ่า
เกาะเนี้ยเป็นกระต่ายตัวผู้
อ่า
เกาะเนี้ยเป็นกระต่ายตัวเมีย
อ่า
จะทำยังไงให้กระต่ายตัวผู้เนี่ยไปเจอกระต่ายตัวเมียให้ได้
ไม่ยากเลยก็ว่ายน้ำข้ามมาดิ
โอ้ยว่ายน้ำข้ามไปก็ตายดิเรือดำน้ำชนกระต่ายตาย
เออเนื้อบ้านเรามีเรือดำน้ำเนอะ
เออ
จะทำยังไงอะเนี่ย
นี่เลยไม่ยากนี่ก็ให้กระต่ายตัวผู้เลยนะค่อยๆไต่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 อ้อมเกาะไปไต่ไปเรื่อยไต่ไปเรื่อยแล้วมันก็จะเจอ
อ่ะ
<laughs> ฟันเหยิน
ฟันเหยินที่ไหนแล้วฟันกระต่าย
<laughs> มีมะพร้าวไว้มาให้มันขูด
ไม่ใช่กระต่ายขูดมะพร้าวนี่ก็เฉาะหัวเลยเนี่ย
ดีกินเยอะๆเลยจะได้คุ้มกับค่าจ้างเดี๋ยวมาสอนต่อเลยนะ อะไรอะ
วันๆก็หาแต่คุ้มเขาจ้างแล้วก็ไล่คนอื่นเขา
ว่ามันสอนต่อ
ปล่อยให้เขากินก่อนเขาหิว
อืม
รีบกินเลยเดี๋ยวมาสอนต่อ
อิ่มท้องด้วย
สอนสอนสอน
อืมดีเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาไปสองกล่องเลยวันนี้ เอาไปเลยเดี๋ยวไปส่งให้ที่บ้าน
อืมตายแล้วแล้วหนูจะสอนเต้นได้ไหมเนี่ยถ้าเต้นตอนนี้มันจุกกันเลยสิ
ทำไม
นี่
คะ
นี่ขอเต้นด้วยสิฉันชอบลีลาศ
เอาลุงเต้นได้เหรอ
ลุง
พี่เต้นได้เหรอ
แหมทำไมจะเต้นไม่ได้
พี่อะไรทำไมผมขาวอย่างนี้อะคะ
อ๋ออันนี้ต่อต่อย
เอาที่ใส่นานยัง
ต่อยนานยัง
เมื่อเช้าเนี้ย นี่
ไม่เล่นพึ่งต่อยเหรอ
ไม่เล่นละ
เมื่อเช้าเลยเหรอ
เออเมื่อเช้ารู้จักบุญเลิศไหมรู้จักไหม
บุญเลิศ
บุญเลิศราชวินิต
บุญเลิศอะไร
บุญเลิศไหน
ครูครูบุญเลิศอ่ะ
บุญเลิศลี
อ๋อ
รู้จัก
ลาศ
เออรู้จักไหม
รู้จักเก่งมาก
รู้จัก
วันไหนเจอตัวชี้ให้ดูหน่อยแต่อยากจะไหว้เขา
อ่า
เขาดูเขาเต้นไงก็จำมา
นึกว่าไปเรียนที่นู่นมา
ไม่ได้เรียนอยากจะเจอตัวเขา
จะเต้นได้ไหมล่ะ
โอ้ยมีผู้หญิงให้เต้นไหมล่ะ
ผู้ ก็เหลือเมียผมคนเดียวเนี่ยแหละครับ
อ่าก็ต้องจำใจจำเป็นนะนะ
อ่าได้ได้ได้เธอเธอ
เออโทษโทษครับ
อ่า ได้ได้ลีลา
นี่ เรามาเต้นแทงโก้กันนี่นะอายืนนี่อ่ะ
ได้ค่ะ
เอามือนี้จับนี้มือนี้จับนี้ มือนี้ แตะงี้ส่วนมือนี้อย่าไปสนใจมันมันจะไปไงก็ช่างมัน
อ๋อ
นะมือนี้สำคัญจับนี่
ค่ะ
มือนี้จับนี่มือนี้อิสระ
ลุง ทำอะไรเต้นอะไรเนี่ย
แทงโก้
แทงโก้บ้าแล้วนี่ ฮะ
บ้าแห
จับนิดนิดหน่อยโอ้โหนี่ นี่ก็แฮ่
ทำไมทำไม แหมเป็นไงแหม
เออเขากำลังลวนลามเธอ
แล้วทำไมหลวนหลามไม่ได้หรือไงมีคนเดียวหรือไง
อ้าว
อ่าเป็นไงล่ะ
ตายแล้ว
แล้วไม่สนใจ
นี่เมียกองกลางเหรอคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันงงตกลงเธอเป็นเมียใครเนี่ย
อย่าไปพูดอะไรเยอะแยะ
เต้นได้แต่ว่าอย่าไปปล่อยเนื้อปล่อยตัวขนาดนั้น
เออ
ก็ไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวก็แค่ทำแค่เนี้ยอ่ะ
จับ
เอออ่ะแทงโก้ไหนดูจังหวะแทงโก้ดิ
นี่ มือนี้มือนี้ต้องมั่นไว้
มือมือขวาไง
อืม
มือขวา
มือนี้นี้
จับไหล่
ส่วนมือนี้เป็นไง
มือนี้ไม่ต้องสนใจ
ว่างอยู่
อ่า
เฮ้ ย จะจับเอวก็พอแล้วลุง
เหรอจะจับเอวไง
แล้วมันจะเต้นได้หรือไม่จับตรงอื่นบ้างเนี่ย
เออ
นี่เหมือนเธอชอบนะเนี่ยฮะ
อืมฉันก็อยากให้เต้นดีอ่ะ
เออ
แต่แดแดแดดีแดดีตับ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 แต่แดดีแดดีแดดีครับ
แท้แท้แท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนลิงขโมยกล้วยคนกัน
มานี่ถ้าแทงโก้เดี๋ยวฉันเอง
เออ
มา
เต้นได้เหรอเธออ่ะ
ได้สิเอามาจับนี่มือขวานี่จับ
นี่ จับตรงนี้
จับนี่
อ่ามือนี้
มือท้าจับไหล่นี่
มือนี้จับตรงนี้มือนั้นไม่ต้องมาจับอะไรหรอกน่าเกลียดจับแล้วก็น่าเกลียดสิ
ใครสอนใครเนี่ย
เอาทำไม ทำไมทีลุงปล่อยให้ฟรีเลยอะ
อ้าวก็ลุงก็เคยเคยกันอยู่
เอาไปไปมือนี้จับนี่
นี่
มือนี้จะให้ลุงสอนนี่
มือนี้ แล้วมือนี้เราจับนี่
นี่
อ่า
ส่วนมือนี้เขาเนี่ยนะ
มือนี้ว่างอยู่
อ่า
ปล่อยเขาอิสระ
อ่าปล่อยอิสระ
อ่า ปล่อยอิสระ
ไปนั่งเลย
ลองดูสิ
นี่ ดูครูไหมแก้ว
เออเชิญ
เด้ เริ่มไงหันหลังให้เนี่ย
นวดตัวค่ะ
อ๋อนวดตัวก่อน
ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้
เอ้ย
ท่าแรกเลย step แรก
offbeat step แรก
จังหวะอะไร
offbeat ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบ อย่างเงี้ยอะไร
มันเป็นจังหวะย่ำค่ะ
เรียนมาจริงหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงๆนะ
เป็นยุคใหม่ค่ะ
ออกไปทั่วประเทศแล้วอายเขานะ เอาดีๆนะจิ๊บนะ
อะค่ะ
พาเสียไปด้วย อยู่ๆมาบอกเอาบิดเอาบิดแล้วก็มาอย่างเงี้ย อายเขานะ
แนวใหม่ค่ะ
เอาที่คิดว่าใช่
งั้นกันพี่นำเลยค่ะ
อย่าทำอะไรให้มันผ่านไปวันๆ ก็พี่ดูดิมันอะไรมายิกยิกยิกแล้วก็ก้า เราทำตามไปเสียคนเลย
เขาเป็นครูอ่ะ
อ่าโอเคจะเชื่อ
ถ้าแมวแนวใหม่อยู่แล้ว
ได้เลยจัดมา
เปลี่ยนท่าเลยไหมคะ
ได้เลยไม่ถนัดเอาบิด
เนี่ย
เปลี่ยนจังหวะค่ะ
เธอเนี่ยทำให้ครูเขาไม่มั่นใจในตัวเองนิสัยไม่ดีนะเธอ
อ่ะ ทำเขาอย่างนั้นสิ
ต้องสอนผัวฉันดีๆสิ
ค่อยๆสอนไป
ขึ้นขึ้นนิ้วเลยบ้างเนี่ย
เป็นอะไร
เอาเปลี่ยนจังหวะนะ begin ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะขอ begin
เหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว off beat ก็มาอย่างนี้ อย่างนี้ begin แล้วยังมาอย่างนี้ ตกลงให้ครูสอนจริงๆไหม
มันเป็นท่าเริ่มต้น
อ่า
ไอ้จิ๊บ
เป็นท่าเริ่มต้นค่ะ
ทำไมท่านี้มันต้องเริ่มจากท่านี้หมดเลย
มันต้องวอร์มก่อนทุกท่าแหละ
เอ้าเอา begin ตัดทิ้งไปเลย
เออ
เปลี่ยนจังหวะไปเลยค่ะ
แซมบ้า
ไอ้แสบบ้านดนตรีค่ะ
มา
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ว้าว นี่คือ New Isuzu D-Max Highlander ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
เชิญชมก่อนได้ครับนี่ค้รับตรงนี้นะครับ
โอ ยขอดูเบาะหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เชิญเลยครับ เฮ้ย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 พี่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เบาะสวยจัง ชอบเบาะ
ตกใจหมดเลย
ก็เบาะอย่างเงี้ย
มันเป็นเบาะดีไซน์ใหม่ครับนั่งปุ๊บมันโอ้กระชับเลย
ยังไงยังไงยังไง
พร้อมเทคโนโลยี Cool Max ครับช่วยลดการสะสมความร้อนได้ดีมากเลยครับ
หรอ
ใช่ครับ
ชอบมากเลยแบบเนี้ย
จัดเลยไหมครับ
เพราะเมืองไทยเนี่ยร้อนทุกฤดู
ใช่ครับ
ตามหามานานแล้ว
โอ้โหคันนี้ว้าวมากๆเลยครับ
ยังไงอะ
นี่ครับคุณพี่ดูเลยครับกระจกบังลมหน้าเป็นแบบ ไอ อาร์ Cut นะครับช่วยกรองรังสีอินฟราเรดป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ช่วยลดอุณหภูมิในห้องโดยสารด้วยครับภายในห้องโดยสารนี่กว้างขวางนะครับเบาะที่นั่งคนขับนะครับเป็นระบบไฟฟ้าสามารถปรับได้แปดทิศทางนะครับคุณพี่ผมการันตีได้เลยว่าเดินทางทั้งใกล้และไกลสบายทั้งคนขับและคนนั่งอย่างแน่นอนครับ
โอ้โหนี่ต้องการเลยแบบนี้เลยเพราะฉันเดินทางบ่อยอ่ะเพราะเผลอนอนในรถด้วยแหละ
นั่งสะดวกสบายไม่มีบ่นอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันมากถึงเครื่องจะแรงเร่งแซงได้ทันใจแต่ว่าไม่กินน้ำมันอย่างแน่นอนครับ
เอ้ยตรงเนี้ยเนี่ยทำให้ฉันว้าวอะแหมฉันรู้มานานแล้วรู้ตั้งแต่เป็นผู้ชายแล้ว
ฮะ
เอ้ยรู้ตั้งแต่มีลูกชายแล้ว
ครับ
แหมว่าอีซูซูนี่ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันเอาเอาอีซูเอาเอาเอา
ได้ครับเดี๋ยวผมทำเอกสารให้นะครับ
ใช่เลยเอาสีนี้ด้วย
ได้ครับ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตายแล้วเฮ้ย อะไรของเธอเนี่ย
นี่เจ๊
ตกใจหมดขวัญอ่อนนะเนี่ย
อืมกลัวผีเหรอ
กลัวสิจ้าถามได้
แล้วเคยเจอผีหรือเปล่า
ไม่เคยเจอผีอะเคยเจอตัวเองในกระจกแล้วหลังจากนั้นไม่ว่างเจออีกเลยนะ
จริงๆนี่เจ๊ฉันเคยเจอตัวเป็นๆเลย
โอ้ยตายเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อืมตอนนั้นนะฉันอยู่มสามแล้วก็ไปเข้าค่ายฉันนี่นะฝันว่าเห็นผู้หญิงนะชุดขาวผมยาวปะป่าแล้วเจ๊ยืนมาเหยียบหน้าอกฉันแบบเนี้ย
เอ้ย
ในฝันนะฉันตกใจมากเลยนะแล้วฉันขยับตัวไม่ได้เลย
เหรอ เอ้
ขยับไม่ได้เลยจนฉันอะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเอ้าเช้าแล้วฉันก็ต้องอยู่ที่นั่นอีกหนึ่งคืน
ย
แล้วฉันก็กลับมาที่โรงเรียน แล้วผ่านไปอีกหลายวันนะเฮ้ยเจ๊รู้ไหมมันไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเหมือนที่ผู้หญิงชุดขาวนั้นบอก แล้วมันก็เลยทำให้ฉันได้รู้ว่า
รู้ว่าอะไรนะ
นี่แหละ ผีอำที่แท้ทรู น่ากลัวมากเลยเจ๊
น่ากลัวจ้าขนลุกหมดแล้วเธอห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
โอ้กลัวผีแล้วครับ
เนี่ยปวดท้อง
ตัดทิ้งไปเลย
เออ
เปลี่ยนจังหวะไปเลยค่ะ
แซมบ้า
ไอ้แซมบ้าดนตรีค่ะ
มา
ก็ทำตามไปก่อนเซ่
ว่า ตายขานี้แล้วล่ะ เออจะแซมบ้ากับไปอย่างนี้อะไร เออจึงจะเชื่อมั้ง
อะไรคะ
เออไอ้นี่ยังไงมาอย่างนี้ตลอดเลย แล้วก็เตรียมไม่ได้แหละ
นี่เธอก็เต้นได้เนี่ย
สโลซบดีกว่าเอาอีกแล้ว
สโลซบดนตรีค่ะ
สโลซบ อ๋อมีขาตาโอเค
อ่านี่ ย้ำสอง
แล้วก็มา
อ๋อข้างละสอง
อ่า เออถ้าอย่างนี้โอเคพอได้ เออแล้วอะไรมือไม้อะไรอะไร จับตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอ๊ย นี่ออกมาจากผัวฉันเลยนะแกจะทำอะไรผัวฉันเนี่ย
อ่ะที่สอนเต้นอยู่ไงคะ
สอนเต้นอะไรมีมีซบแบบนี้ด้วยอ่ะ
สโลว์ไงจังหวะนี้
ตลอดฉันไม่ได้แล้วแกแกจะก้มมาจูบมันทำไมอ่ะ
มันมันอยู่ที่เขาฉันก็ไม่รู้เขามาสอนเนี่ยฉันไม่ได้ออกท่านี่
อืมจะทำอะไรผัวฉัน
ไม่ได้ทำอะไรจะสอนอยู่
ทำไมมีใจเหรอมีใจให้มันเหรอ
โอ้จะบ้าหรือเปล่าแค่เต้นนี้แกก็ชวนทะเลาะเธอจะขี้หึงอะไรนักหนาเล่า
ก็เธอจะไปจูบมันน่ะ
อายคนเขาปะโท เอางี้งี้งี้พักก่อนมากินไวๆก่อนมา
ตายแล้วเธอ
อย่านะ อ้าวผัวฉันนะ
ตายแล้ว
ทะเลาะอะไรกันคะ สียงดังไปถึงปากซอยนะ
ไม่ได้แต่ร้อนฉันก็แค่สั่งสอนผัวฉันนิดนิดหน่อยหน่อย
สวัสดีค่ะเจ๊จ๋า ไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ยวันนี้ขายดีไหมคะๆนี่ขายของหรือขายขำนะเจ๊
ขายดีอะไรฉันขายไวๆขายของสิยะ นี่อุ้ยนี่
อะไร
ผ่าไข่มันอะ หัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
นี่ผัวคนสุดท้องของฉันจ้า ไหว้กันสิลูก
สวัสดีจ้าเจ๊
ทำไมอ่ะทำไมไหว้ไม่ได้ ฉันเป็นเมียเธอนะไหว้เขาสิฉันสั่งเธอเธอก็ต้องไหว้
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เมียเป็นเมีย
ทำไม
เป็นผัวเป็นหัวหน้าครอบครัว
แล้วยังไง
อย่ามาขึ้นเสียงนะเว้ย
ทำไมขึ้นเสียงไม่ได้
ตกใจ
โอ้ยตายแล้วนี่ผัวเหรอ
ผัวฉันเอง
โอ้ยตอนแรกเห็นปุ๊บนึกว่าลูก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นผัวเขาดูไงเป็นลูกแล้ว
เออ
ดูสิผมมันยังงอกไม่เต็มเลย
ผมยังขึ้นไม่เต็ม
ไอ้งอกนี่ใช้กับหางจิ้งจก
ใช่ ทำผัวฉันมาปีเลย ตายแล้ว
อุ้ยอุ้ย
กำลังขึ้น
นี่เธอ
อะไร
ผัวจริงๆเหรอ
ผัวค่ะ
เป็นผัวใหม่เหรอ
ผัวใหม่
คนสุดท้องล่าสุด
ท้องล่าสุดเลย
ผัวคนล่าสุดไปไหนล่ะ ผัวคนก่อนไปไหนอะ
อ๋อไม่ได้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาอะไร
ผัวคนก่อนเลิกไปแล้ว
ห้ามหนีกันแล้วกัน
เฮ้ย อะไร มัดอยู่มัดอยู่
อย่าทำอะไรฉันเลย
เมื่อกี้มัดเหรอ
มัดอยู่ครับ
เอาผ้าคลุมสิ
ผมมัดอยู่เมื่อกี้
เออดี
นี่จะคุมทำไมในเมื่อมัดแล้วไม่ต้องคุมหรอก
มัดแล้วไม่ต้องคุมก็ได้เมื่อกี้เมื่อกี้
มัดอยู่ มือใครอ่ะ
ภาษาไทยนี่แหละ นับภาษาไทยนับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้าหก นับภาษาจีนนับ
เจ็ด
ไม่ข้ามครับต้องอังกฤษก่อน